โอ้ยพี่น้อง หิมะตก โอ้ย หนาวก็หนาว-12พี่น้อง-12องศา แม่ใต้จะไปรับลูกพี่น้องเลิกงานแล้ว ไปรับลูกแล้วบัดนี้โอ้ย ลำบากคัก เกือบแม่นล้มปากแตกอีกนี่ มันเดินยากได้พี่น้องค่ะ บรรยากาศสดใส หิมะตก ตกคักตกแน่ โอ้ยหิมะพี่น้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีเด้อจ้าท่านผู้ชมสวัสดีเด้อจ้า อุ้ย ไปรับลูก เลิกเรียน
Nej,
เลิกเรียนแล้วไปรับลูกแล้วไปแวะซื้อ ของกับเขาเนาะจ้ะเนาะ ไอศครีม Ska ni visa ไอศครีม
Ice cream.
ตุ๊ดตุ๊ด เด็กหน่อยเขาเฮ็ดจังซี่แสดงว่าเขาอยากเล่นเป็นแบบคัดเชียร์พี่น้องตุ๊ดตุ๊ดไป Så skicka stämpla ไป skicka ที่นี่นะ ไป och så lämna ไอศครีมด้วยจ้ะ
Men vi ska öppna den.
แล้วก็ไว้ได้ให้ดอก
Strawberry.
สตรอเบอรี่ jordgubbar ตุ๊ดตุ๊ด ให้เด็กหน่อยรวมภารกิจนำ tomater
Tomater.
มะเขือเทศ
Tomater igen.
ตีแห้งไรลูกมันสีซ้ำ
Hamburger.
ไปเรียก hamburgare. Visa ท่านผู้ชมท่านผู้ชม ser inte ท่านผู้ชม ser inte hamburger.
Hamburger.
Fiskpinnar.
Fiskpinnar. Men vi ska banka den.
Ja, men du ska visa ท่านผู้ชมท่านผู้ชม vill se också hur den ser ut. Så här, fiskpinnar.
Fiskpinnar.
Mm. แตง gurka.
Gurka.
นี่นะ också visa ท่านผู้ชม gurka gurka gurka.
Gurka.
Så เมื่อยจ้ะพี่น้องพึ่งเขาบ้านโอ้ยนั่งจะข้าวก่อน พึ่งเขามาบ้านพี่น้องลุยหิมะ
Men vi ska öppna glas. Yes.
เด็กหน่อยล้างมือแล้วเด้อพี่ น้อง
Jag får öppna glassvälling. Yummy! Yummy!
ขอบคุณท่านผู้ชมก่อน Tack så mycket.
Tack så mycket.
ขอบคุณมาม่า
ขอบคุณมาม่า
ขอบคุณค่ะมาม่า
ขอบคุณค่ะมาม่า
มาเด้อจ้ะพี่น้องท่านผู้ชม
Oj. Det var jättesosigt.
โอ้ยแม่บินเลย ปวด เด็กหน่อยหิวข้าวพี่น้อง
Mm, it's klar.
ไก่หลุดออกแล้วตัวนั้นนะ
Oj.
ไมลีนาไก่หลุดออกแล้วพี่น้อง Man behöver inte dra den så här. Jag vet inte varför du ska ta bort den. Den här hjälper till så att den ska inte bli smutsigt under.
Ja. Tack. Tack så mycket.
ไอศครีมเนี่ยก็ขึ้นราคาพี่น้องขึ้นราคาเพิ่มมาตั้ง10คนตะกี้ขายอยู่เท่าไหร่20เท่าไหร่27
Ice cream.
28บาทเดี๋ยวนี้ขายเป็น30 กว่าแล้ว 37แล้ว
Ice cream.
แบบ แต่ก็ดีอยู่
Men vi ska smaka den.
กินแล้วแต่ก็ดีอยู่อันเฮาซื้อมากินอยู่บ้านพี่น้องถ้าเฮาไปนั่งกินอยู่ในร้านนี่สุดจะแพง ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้แม่ต่าย
Smakar han sån.
อาจจะลงคลิปบ่ทันอีหยังจังซี่เด้อพี่น้องเพราะว่าหนูฝึกงานนำจ้ะพี่น้อง แล้วก็ เขาเรียกว่าหยังก็ มันเลิกค่ำน่ะแล้วหนูก็ไปรับลูกก็ค่ำแล้วเนาะจ้ะ อันนี้5 โมงแลงแล้วเด้อพี่น้อง5 โมงแลงทางสวีเดนแล้ว
Mm.
เด็กน้อยก็เมื่อย เด็กน้อยไปโรงเรียนอนุบาลนี่เต็มเวลาเลยจ้ะ มากกว่า8 ชั่วโมงอ่ะพี่น้อง9 ชั่วโมงครึ่งอ่ะประมาณนั้น แต่ละมื้อเด้อพี่น้องโอ้ย เมื่อยขาย่างขึ้นย่างลง แล้วก็ต้องเบิ่งลูกเฮาพร้อมจังซี่นะข้ามถนนหนูต้องข้ามมาลงมาไล่หยังจังซี่นำแน่ ก็ใช้เวลาพี่น้องแต่ก็สู้ๆแม่ต่ายขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนทั้งหลายเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆก็นี่เซขอบคุณท่านผู้ชม
Hej då!
jättemycket ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตาม
ตาม
Thank you for your follow us.
For us.
Thank you very much.
Thank you very much.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบายด้วยจ้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
See you next time.
See you next time.
Happy birthday time.